สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระดีๆมาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคยครับ สูตรน้ำต้มเมล็ดมะรุม ดื่มแก้ปวดหลัง ปวดเอว กระดูกทับเส้น ไตอักเสบ ในยุคปัจจุบันนี้คนเรามักจะหันมาดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น รวมไปถึงหากเมื่อเจ็บป่วยก็จะหันมาให้สมุนไพรทางธรรมชาติรักษากันมากขึ้น วันนี้ทางช่องของเราจึงขอหยิบยกน้ำต้มเมล็ดมะรุมมาฝากกันครับแถมมีสรรพคุณแก้ปวดเมื่อยร่างกาย ปวดหลัง ปวดเอว กระดูกทับเส้นอีกด้วย ว่าแต่มีขั้นตอนการทำ ดื่มอย่างไรนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สรรพคุณ น้ำต้มเมล็ดมะรุม ดื่มแก้ปวดเมื่อยร่างกาย ปวดหลัง ปวดเอว กระดูกทับเส้น วิธีทำสูตรน้ำต้มเมล็ดมะรุม หนึ่ง แก้ปวดหลัง ปวดเอว ปวดข้อ ปวดกระดูก กระดูกทับเส้น ไตอักเสบ นำเมล็ดมะรุมตากแห้งหนึ่งกำมือสอง ต้มในน้ำเดือด หนึ่ง ลิตร ประมาณ ห้า นาที รับประทานครั้งละ หนึ่ง แก้ว หลังอาหาร เช้า ก่อนนอน คอยสังเกตธาตุตัวเราเองด้วยในการขับถ่าย หากมากไปก็ลดปริมาณลง เพราะแต่ละคนธาตุจะไม่เหมือนกัน ประโยชน์น้ำต้มเมล็ดมะรุม หนึ่ง มะรุมมีสรรพคุณช่วยฆ่าเชื้อรา เชื้อจุลินทรีย์ และเชื้อแบคทีเรียตามผิวหนังได้ สอง ประโยชน์ของมะรุมเป็นยารักษาโรคเบาหวานได้เป็นอย่างดีสาม มะรุมช่วยเพิ่มการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันร่างกายให้ยิ่งแข็งแรง สี่ มะรุมมีสรรพคุณต้านการเกิดโรคมะเร็งได้ ห้า ประโยชน์ของมะรุมรักษาอาการหวัดเป็นไข้ แก้ไอ หรือมีอาการไอเรื้อรัง หก สรรพคุณของมะรุมช่วยบรรเทาอาการของโรคไขข้อ ไขข้ออักเสบ ปวดตามข้อหรือกล้ามเนื้อและกระดูกอักเสบ เจ็ด ประโยชน์ของมะรุมรักษาโรคขาดสารอาหารอย่างได้ผลดีโดยเฉพาะในเด็กแรกเกิดถึงอายุ สิบ ขวบ ทำให้ร่างกายกลับมามีเนื้อมีหนัง ร่างกายมีความสมบูรณ์และแข็งแรงขึ้น แปด มะรุมมีฤทธิ์ในการช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดูอ่อนเยาว์ ไม่หยาบกร้าน มีผิวที่นุ่มนวลขึ้น เก้า มะรุมมีสรรพคุณใช้แก้อาการคันศีรษะ หรือมีอาการคันมาจากเชื้อรา และช่วยแก้ปัญหาเส้นผมหลุดร่วงให้น้อยลงสิบ มะรุมช่วยรักษาอาการต่างๆ เกี่ยวกับโรคของดวงตาได้หมด อาทิชะลอการเสื่อมของจอประสาทตา โรคตามืดมัว หรือโรคต้อในตา สิบเอ็ด มะรุมมีสรรพคุณทางยาที่ช่วยแก้โรคลำไส้อักเสบ และโรคพยาธิในลำไส้ได้เป็นอย่างดี สิบสอง มะรุมเป็นพืชสมุนไพรที่ดูแลสุขภาพช่องปาก สิบสาม สรรพคุณมะรุมช่วยในการไหลเวียนของเลือดดี บำรุงเลือด รักษาและป้องกันโรคโลหิตจางได้ สิบสี่ มะรุมมีสรรพคุณช่วยบำรุงร่างกาย ปรับสมดุลฮอร์โมนให้เป็นปกติ ถ้าจะให้ได้ผลดีท่านต้องงดอาหารหมักดอง เครื่องในสัตว์ และเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ มิเช่นนั้นแล้วจะเห็นผลน้อย เพื่อสุขภาพก็ต้องงดนะครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูล สุดยอดสมุนไพรและตำรับยาไทย เครือข่ายนายหลินจือ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ